ต่อไปครับทีนี้มาดูตัวอย่างเลยครับตัวอย่างอาคมแต่ละตัวท่านจะมีข้อกำหนดเฉพาะเลยนะครับท่านจะบอกไว้ต้นครับ ก่อนที่จะแสดงตัวอย่างครับดูต่อครับ ตถะยะการาคโมยะถาทิโตอิกาเรการาทิสุ ดูแปลเลยนะครับย่อหน้านี้นะ ตถะนะครับ ท่านโยกอาคเมสุเข้ามานะครับ เป็นนิทารณะนะครับ โยกเข้ามาก่อนนะครับตถาโยก
อาคเมสุ
หลังยะถาทิโตใส่สัทธโตแล้วก็ปรังเข้ามาครับยะถาทิโตใส่ สัทธโตปรังเข้ามา ต่อไปอิกาเรการาทิสุใส่สเรสุเข้ามาครับ แล้วก็โหติกริยาปิดท้าย อิกาเรการาทิสุสเรสุ
โหติ
โหติ แปลครับ ตถะอาคเมสุยการาคโม อันว่าในอาคมทั้งหลายเหล่านั้นหนา อันว่า ในอาคมทั้งหลายเหล่านั้นหนา ยะอักษรอาคม ยะอักษรอาคม อันว่าในอาคมทั้งหลายเหล่านั้นหนายะอักษรอาคม อันว่าในอาคมทั้งหลายเหล่านั้นหนายะอักษรอาคม โหติย่อมลง โหติย่อมลง โหติย่อมลง
มีสูง
ปะรังในเบื้องหลัง
อันว่า
ปะรังไม่มีที่ไหนใส่เข้ามานะครับหลังยะถาทิโตสัทธโต ปะรังในเบื้องหลัง ยะถาทิโตยะถาทิโตสัทธโต ยะถาทิโตสัทธโต จากศัพท์ทั้งหลายมียถาเป็นต้น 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 ยถาทิโตสระโตจากศัพท์ทั้งหลายมียถาเป็นต้น อิการเรการาทิสุสเรสุ อิการเรการาทิสุสเรสุ ในเพราะสระทั้งหลาย มีอีอักษรและเออักษรเป็นต้น ในเพราะสระทั้งหลาย มีอีอักษรและเออักษรเป็นต้น ในเพราะสระทั้งหลายมีอีอักษรและเออักษรเป็นต้น ตัวนี้ท่านก็ขีดเส้นใต้ไว้ตั้งแต่ยะการาคโมนะครับยะถาทิโตอิการเรการาทิสุนะ อาคมแต่ละตัวจะมีข้อกำหนดนะครับแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว สำคัญในการตัดสินใจว่าตัวนี้นะครับ ลงยะอาคมได้ไหมนะครับนะ อาคมแต่ละตัวจะมีข้อกำหนดนะครับเฉพาะเลยนะครับ เวลาเราสงสัยเราต้องมาเอาที่ตัวนี้นะครับไม่ได้เอาที่สูตรนะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับว่าถ้าลงยะอาคมนะครับมีข้อกำหนดอะไร นะถ้าเป็นว่าอาคมมีข้อกำหนดอะไรมาอาคมมีข้อกำหนดอย่างไรนะครับแต่ละอาคมมีข้อกำหนดเฉพาะตัวของเขาเอง ในยะอาคมมีข้อกำหนดทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับข้างหน้าท่านบอกว่าต้องเป็นยถาศัพท์เป็นต้นครับ ข้างหน้าต้องเป็นพวกยถาศัพท์พวกมาศัพท์นะครับแล้วข้างหลังต้องเป็นสระไม่กี่ตัวเองครับ เป็นพวกอีบ้างพวกเอบ้างหลักๆแค่2ตัวที่ใช้เยอะนะครับ นะอย่างนี้นะครับท่านก็จะบอกไว้นะ แต่ว่าด้วยอาทิศัพท์มีอยู่นะครับ แล้วจะมีข้อกำหนดเพิ่มเติม ย่อหน้าต่อไปอีกด้วยครับนะ ก็ข้อกำหนดเบื้องต้นตรงนี้ครับย่อหน้านี้นะครับเฉพาะย่อหน้านี้ก่อนแต่ย่อหน้าต่อไปก็จะมีอีกครับ นะ ในประเด็นแรกครับกำหนดไว้2อย่างหนึ่งก็คือข้างหน้าเป็นยถาศัพท์เป็นต้น2ข้างหลังก็เป็น อีอักษรหรืออีอักษรนะครับเพราะส่วนนี้ท่านบอกว่าเพราะสระหลังใช่ไหมครับ สระนี่ท่านไม่ได้กำหนดไว้ว่าตรงไหนบ้างครับแต่พอถึงยะท่านระบุแล้วนะตรงนี้นะ ถ้าข้างหน้าเป็นยถาข้างหลังต้องเป็นอีหรือเป็น เอนะครับนะ ทีนี้เข้าตัวอย่างเลยครับ ยะถาอิทังนะครับ นี่ตัดสนธิให้เรียบร้อยนะครับลงทำสนธิมีรูปเป็น ยะถาอิทังนะครับยะถาอิทังมาจากยะถากับ อิทังนะครับดูคำสั่งทำตัวรูปเลยครับ คำสั่งทำตัวรูปอยู่ตรงนี้นะครับนะพยัญชนะติอธิกิจจารสันติรัสตังนะครับรัสตังนะ หลังพยัญชนะติใส่ปะทังเข้ามาครับ หลังพยัญชนะติใส่ปะทัง หลังละสันติใส่สุเตนะ หลังละสตังใส่กิริยาโหติเข้ามา แปลนะครับ รัสตังอันว่าความเป็นแห่งรัสสะ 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมี รัสสันติสุเตนะด้วยสุตว่ารัสสัง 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 อธิกิจจะเพราะอาศัย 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 ปะทางซึ่งบท ปะทางซึ่งบท พยัญชเนติว่าพยัญชเน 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 สุดว่ารัสสังท่านบอกว่าเพราะพยัญชนะนะครับรัสสะสระข้างหน้านะครับ ข้อความนี้ท่านดึงมาจากสูตรโดยตรงครับนิมนต์ไปดูสูตรที่38ครับหน้า32นิมนต์เปิดหนังสือเลยครับ หน้า32ครับสูตรที่38ครับ อ่านนิมนต์ครับอ่านวุติเลยครับ สาราโขพยัญชเนปะเรภวติรัสสังปะโพนติแค่นี้ครับวุติแค่นี้นะลองแปลดูนะ สราโขอันว่าสลาทั้งหลายแลปะพนติย่อมถึงรัสสังซึ่งความเป็นรัสสะพยัญชเนในเพราะ ปะเรอันเป็นเบื้องหลังวจีสราโขอันว่าสลาทั้งหลายแลปะพนติย่อมถึงรัสสังซึ่งความเป็นรัสพยัญชเนในเพราะพยัญชนะปะเรอันเป็นเบื้อง สูตรนี้นิมิตเป็นอะไร พยัญชนะพยัญชนะอยู่ข้างหลังให้รัสสะสระข้างหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าบ้างนะครับนะไม่แน่นอนนะ ท่านบอกต่อไปครับสรุปให้ก็ฉันทานุรักขเนอัคเมสังโยเคจะรัสตังนะครับ รัสตังว่าความเป็นแห่งรัสสะโหติย่อมมีฉันทานุรักขเนจะในที่เป็นที่รักษาซึ่งฉันด้วยอัคเมจะในที่ลงอาคมด้วยสังโยเคจะในที่มีสังโยคด้วยนะครับ ในการทำรักษามีทั้งหมดอยู่แค่3ที่เท่านั้นครับ1รักษาฉัน2มีการลงอาคม3มีสังโยคครับถึงจะรักษาได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเรียนเกี่ยวกับการลงอาคมเพราะฉะนั้นอยู่1ใน3ใช่ไหมครับ แล้วก็พยัญชนะเป็นบทที่ตามมาครับนะ เอาพยัญชนะเป็นนิมิตนะครับเพราะฉะนั้นท่านกลับมาดูนะครับตัวอย่างนะครับกลับมาดู ยะถาอิทังนะครับนะยะถาอิทังมาจากยะถากับ เพราะสระอีข้างหลังครับเป็นนิมิตลงยะอา เมื่อลงยะอาคมแล้วอายะตัวนี้เป็นนิมิตนะครับเพราะยะรัสอาที่ยะถาเป็นอาด้วยสูตรว่ารัสสังครับสูตรสั้นๆเลยครับ นะแยกออกมาก่อนแล้วก็รัสสะประกอบเหมือนเดิมนะครับประกอบสองที่เลย นะเพราะฉะนั้นคำว่ายะถายิทางมาจากยะถากับอิทังนะครับตัวนี้ใช้วิธีของ2วิธีครับ1คือการลงอาคม2คือการรัสสะนะครับแสดงว่าตัวอย่างนี้มีอยู่2ที่ครับอยู่ในสระสนธิกับพยัญชนะสนธิครับต้องอาศัย2ที่นะครับ เครื่องมือ2ชิ้นด้วยครับการลงอาคมด้วยแล้วการรัสสะด้วยถึงจะสำเร็จตัว รูปได้นะครับนะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะ ตามปกตินะครับ ตั้งแต่สูตร ก่อนสูตรอุคมัทโทเป็นต้นมาเนี่ยครับท่านจะแสดงตัวอย่างก่อนแล้วแสดงสูตรใช่ไหมครับ หลังจากนั้นถึงจะแสดงรูปสำเร็จครับ แต่ในสูตรนี้นะครับท่านไม่ได้แสดงตัวอย่างไว้ก่อนเลยครับไม่ได้แสดงการตัดบทไว้ก่อนเลยครับท่านอยู่ๆแล้วก็มาแสดง การตัดบทพร้อมกับรูปสำเร็จเลยใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าในที่นี้ตัวอย่างมันเยอะ นะครับมันเยอะมากนะครับแล้วก็ประหยัดในการเขียนหนังสือท่านก็เลยมาแสดงไว้ทีเดียวในนะครับในสูตรเลย นะครับถ้าตัวอย่างไหนที่เยอะๆอย่างนี้นะครับอย่างเช่นการซ้อนก็ดีท่านจะไม่แสดงตัวอย่างก่อนครับ จะแสดงไว้ในสูตรเลยนะครับยกเว้นแต่ตัวอย่างมาเยอะท่านจะแสดงตามหลักที่ท่านให้ไว้ครับ1 2 3นะครับคือแสดง ตัวอย่างก่อนแล้วก็แสดงสูตรแล้วก็แสดงรูปสำเร็จแต่ว่าถ้าสูตรไหนที่มีตัวอย่าง เยอะมากนะครับถ้าเขียน2ครั้ง3ครั้งทำให้เสียเวลานะครับแล้วก็ทำให้หนังสือมันหนักด้วยท่านก็จะประหยัดเวลานะครับประหยัดแรงนะครับโดยแสดงไว้ที่ ในสูตรโดยตรงเลยนะครับที่เดียวเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะสงสัยได้ว่านะครับเอ๊ะสูตรที่ผ่านมาแสดงตัวอย่างก่อนทั้งหมดเลยแต่ถึงตัวนี้ไม่มีเลยครับ เพราะว่าตัวอย่างนะครับเยอะมากครับท่านดูได้ครับตั้งแต่หน้า24เป็นต้นไปนะครับ24นะครับนู่นครับจนจบนู่นครับหน้าที่27เลยครับ นั่นตัวอย่างหมดเลย เยอะมากครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนก็2ครั้งก็หมายถึงว่าบวกไปครับกี่หน้าครับ1 2 3 4 4หน้าเสร็จก็รวมเป็นนะครับ8หน้าใช่ไหมครับก็ทำให้หนังสือหนักนะครับเกินความจำเป็น ก็ประหยัดแรงในการเขียนนะครับแล้วก็หนังสือด้วยครับนะ ก็มีอีกหลายที่ครับที่เป็นอย่างนี้นะครับอย่างเช่นการซ้อนก็จะใช้วิธีนี้ครับในการแสดงนะ ตัวนี้ก็ที่ท่านให้เข้าใจภาพในการเขียนหนังสือที่บอกแล้วใช่ไหมครับหลักก็หลักเหมือนเดิมครับแต่ว่า วิธีไหนที่ทำให้มันนะครับสั้นกระชับท่านก็ทำเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าท่านวางหลักไว้นะครับแล้วต้อง 100% ปึ๊บนะครับไม่มีเปลี่ยนเลยครับ มีการยักย้ายถ่ายเทได้นะครับเพื่อให้ความสะดวกในการเขียน เผื่อวันไหนท่านสงสัยหรือว่ามีคนถามท่านจะได้ตอบได้นะครับนะหลักท่านเขียนไว้กี่ข้อแล้วก็ท่านทำตามทั้งหมดไหมนะครับ ถ้าท่านไม่ทำตามนี่เพราะเหตุผลอะไรใช่ไหมครับนะท่านเข้าใจด้วยท่านก็สามารถอธิบายคนอื่นได้ฟังด้วยได้ด้วยครับนะ ต่อไปครับตัวอย่างต่อไปยะถายิทางวานะครับแปลว่าเป็นยะถายิทางวาเป็นยะถายิทางบ้างหมายความว่าจะลงอาคมก็ได้ ไม่ลงอาคมก็ได้นะครับนะตรงนี้ครับตัวอย่างนะครับนะไม่ลงอาคม ต่อไปครับยะถาเอวะต่อกันเป็น ยะถาเยวะตรงนี้ไม่ต้องรัศะนะครับนะเป็นยะถาเอวะลงยะคมมาประกอบได้เลยนะครับ นะต่อไป ยะเถวะนะครับหมายความว่าไม่ต้องลงอาคม ก็มีใช้นะครับยะเถวะตรงเป็นนะครับ ยะถาเอวะเพราะสามล็อกสระ หน้านะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องนะครับนะไม่ต้องลงอาคม ถือว่าเข้ากฎเกณฑ์ของสูตรนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ นะเข้ากฎเกณฑ์ข้างหน้าเป็นยะถาข้างหลังเป็น เอแต่ว่าไม่ลงยะอาคมอย่างนี้เรียกว่าเป็นอสันตวิธินะครับนะตรงนี้ยะเถวะเป็นอสันตวิธิไปนะครับนะ ต่อไปเอวังเหมือนกันนะครับมายิทางตรุเป็น มายิทางนะครับมาเป็นนิบาตแปลว่าอย่านะครับนะมายิทางมาอีทางนะ ทีนี้ก็นิมนต์นะครับตัดสุทธินะตรงนี้ท่านนี้ ยะถายิทาง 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 ยะถาอิทาง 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 ยะถายิทาง ยะถายิทาง ยะถาอิทาง เสียงรู้สึกทะแม่งทะแม่งอยู่ ยะถาอิทาง ต้องต่อเป็นยะถาอิทังเลยครับต่อเป็นยะถาอิทังได้ไง ยะ ถาอิทัง ยะถาอิทัง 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 ยะถาเยวะ ยะถาเยวะ ยะถาเอวะเอวะ ยะถาเอวะ ยะถาเยวะ ยะถาเอวะ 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 ยะถาเยวะ มายิทัง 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 มายิทาง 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 ตัวนี้อาศัยบทที่เราเรียนมาแล้วช่วยได้ครับนะยะถาไม่มีใช้ในบาลีแน่นอนครับต้องเป็นยะถาเท่านั้นนะครับถ้ามีศัพท์หนึ่งคือเป็นยัตถะใช่ไหมครับลงถาไปเจอซ้อนตะไม่ใช่เป็นยะถะนะครับเป็นยัตถะไปใช่ไหมครับนะพอเห็นต่างกันนะ ถ้ายัตถานี่นะครับลงถาแล้วก็ซ้อนตะเข้ามานะครับนะ นี่มันทำตัวรูปครับ ยะถายิทังหมดเลย ยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถา ก็สลางลงยะอาคมด้วยยะวมาทนาตระราชาคแยกพยนาถาออกจากสะอา อุปมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชะเพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพชนะไปประกอบกับสลาด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยะถายิทังยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถาอิทังเพราะสระล้างลงยะอาคมด้วยยะวมาทนาตระราชาคมาแยกพยนะถาออกจากสะอาด้วยอุปมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชเย
เพราะสระล้าง
เพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพชนะไปประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยะถายิทังยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถาอิทังเพราะสระล้างลงยะอาคมด้วยยะวมาทนาตระราชาคมา
แยกเพชนะถาออกจากสระอาด้วย
อุปมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชเย
เพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพชนะไปประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยะถายิทังยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถาอิทังเพราะสระล้างลงยะอาคมด้วยยะวมาทนะตระราชาคมาแยกเพนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชเยเพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพนะไปประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยะถายิทังยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถาอิทังเพราะสระล้างลงยะอาคมด้วยยะวมาทนะตระราชาคมาแยกเพนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชเยเพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพนะไปประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยะถายิทังยะถายิทังศัพท์เดิมคือยะถาอิทังเพราะสระล้างลงยะอาคมด้วยยะวมาทนะตระราชาคมาแยกเพนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสรังสเรนะวิโยชเยเพราะเพชนะรัสอาเป็นอาด้วยรัสังนำเพนะไปประกอบกับ ด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกเพนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารัสสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกพยัญชนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกพยัญชนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกพยัญชนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกพยัญชนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทางยถายิทางสับเดิมคือยถาอิทางเพราะสระล้างลงยาอาคมด้วยยาวมัทนาตาลาลาจาคมาแยกพยัญชนะถาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามัสสารังสเรนะวิโยชเยเพราะพยัญชนะรัสาเป็นอาด้วยรัสสังนามพยัญชนะประกอบกับสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นยถายิทาง
ต่อไปครับตัวอย่างต่อไป ครับตัดเลยนะครับนะ มาเยวัง มาเยวัง
มาเยวะ
มาเยวัง
มาเอวะ
มาเยวัง
มาเอวะ
มาเยวัง
มาเอวะ
มาเอวัง
มาเอวัง
ตังยิทัง
ตังอิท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 ัง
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 ตังเยวะ
ตังเอวะ
ตังเยวะ
ตังเอวะ
นายิทัง
นาอิทัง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 นายิทัง
นาอิทัง
นายิมัสสะ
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 นายิมานิ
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 นวยิเม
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 พุทธานังเยวะ
พุทธานังเอวะ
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 สันติเยวะ
สันติเอวะ
สันติเยวะ
สันติเอวะ
สันติเยวะ
สันติเอวะ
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 สันติเยวะ
สันติเอวะ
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 โพธิยาเยวะ
โพธิยาเอวะ
โพธิยาเยวะ
โพธิยาเอวะ
โพธิยาเยวะ
โพธิยาเอวะ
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 สติเยวะ
สติเอวะ
สติเยวะ
สติเอวะ
สติเยวะ
สติเอวะ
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 ปฐวีเยวะ
ปฐวีเอวะ
ปฐวีเยวะ
ปฐวีเอวะ
ปฐวีเยวะ
ปฐวีเอวะ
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 ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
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 ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
เตสุเยวะ
เตสุเอวะ
เตสุเยวะ
เตสุเอวะ
เตสุเยวะ
เตสุเอวะ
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 โสเยวะ
โสเอวะ
โสเยวะ
โสเอวะ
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 โสเยวะ
โสเอวะ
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 โสเยวะ
โสเอวะ
ปาติเยกัง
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 ปาติเอกัง
ปาติเยกัง
ปาติเอกัง
ปาติเยกัง
ปาติเอกัง
ปาติเยกัง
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 ปาติเอกัง
ปาติเยกัง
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 ตังเยวะ
ตังเอวะ
ตังเยวะ
ตังเอวะ
นยิมานิ
นายิมานิ
นยิมานิ
นายิมานิ
นยิมานิ
นายิมานิ
นวยิเม
นวยิเม
มาเยวัง
มาเยวะ
มาเยวัง
มาเยวะ
ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
ธาตุเยวะ
ธาตุเอวะ
โสเยวะ
โสเอวะ
โสเยวะ
โสเอวะ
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 พุทธานังเอวะ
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 พุ พุทธานังเอวะ
พุทธานังเอวะ
โพธิยาเอวะ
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 โพธิยาเยวะ
โพธิยาเยวะ
นยิมัสสะ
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 ยถายิทัง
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 ยถาเยวะ
ยถาเอวะ
ยถาเยวะ
ยถาเอวะ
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 สติเยวะ
สติเอวะ
สติเยวะ
สติเอวะ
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 มีนะครับยถายิทังตัวเดียวที่เพิ่มขั้นตอนมาคือการรักษาที่เหลือลงมาแล้วประกอบได้เลยใช่ไหมครับลงมาแล้วประกอบสำเร็จเลยนะครับ เพราะมีตัวแรกตัวเดียวครับที่ยากหน่อยครับนะยถายิทังที่เหลือก็นะครับลงยะมาแล้วประกอบลงยะประกอบเลยครับนะ ในกฎเกณฑ์อันแรกครับของการลงยะอาคมท่านบอกว่าหลังจากยถาศัพท์และข้างหลังเป็นสระอีหรือสระสะเอนะครับนะสระอีหรือสระเอเพราะฉะนั้นท่านเห็นได้ว่านะครับกลุ่มแรกเนี่ยนะครับนะเป็นสระอีกับสระเอหมดเลยใช่ไหมครับ สระอีสระเอหมดเลยนะครับแต่ข้างหน้าจะเป็นยถาศัพท์เป็นต้นนะครับนะ